ครับ ตั้งใจฟังเด้อ อ่ะสี่ทับสามนะครับ เราใช้ PowerPoint อยู่ อาทิตย์ก่อนเราทำตารางนะครับ แล้วก็ส่ง ใครเสร็จก็เดินมาบอกตาม ตามเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู เราใช้กระดาษเปล่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เวลาคุณใช้ อันไหนที่เราไม่ใช้เรากดที่กรอบนี้ใช่ไหมที่ครูบอก แล้วกด delete ตรงคีย์บอร์ด หรือแบบที่สองกดที่ตรงนี้ คลิกขวาหรือตัด อันนี้คือแบบนี้ อ่ะ ดูนะครับ ต่อไปเราจะสร้างทั้งหมด สิบ สไลด์นะครับ เวลาสร้างก็สร้างได้หลายแบบนะครับ ดูขั้นตอนแรกนะครับ เราเลือกออกแบบก่อนก็ได้นะครับ หรือจะออกแบบหรือทำการ copy ก็ได้ ดูนะครับ อย่างเช่นครูออกแบบอันที่หนึ่งอ่ะ อันที่หนึ่งนะครับ เราออกแบบ อ่ะ เวลาที่มองไม่เห็นนะครับ เวลาเรากดตรงนี้ ไอ้ภาพตรงนี้ไม่ขึ้น ให้กดที่กรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ กระดาษแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ อ่ะ สมมติว่าคุณเลือกอันนี้ ทีนี้ดูนะครับ ดูนะครับ ตั้งใจดูได้ อ่ะ ทั้งหมด สิบ อันนะครับ อันนี้คือตัว A หนึ่งตัว เรามาดูครับ สมมุติว่าครูใส่เลขหนึ่ง ดูกดลองเลื่อนดูนะครับ ให้อยู่กึ่งกลาง อันนี้คือกลางทั้งสองที่ เห็นไหมครับ เป็นรอยปะ อ้าว ตัวหนังสือนะครับ สามร้อย ดูนะครับ สามร้อย อ่า แล้วขยับใหม่นะครับ ตรงกลางยัง ใช้คีย์บอร์ดเลื่อนได้นะครับ อ่ะ ดูนะครับ นี่ อ่ะ เสร็จปุ๊บ ดูนะครับ กดคุณเห็นไหมสี่ สี่จุด คลิกขวา คัดลอก คลิกขวา copy ก็ได้นี่หรือคัดลอก ใครที่ทำไม่เป็นก็กดที่ตรงนี้ คัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้ววางสิบอัน ทีนี้เราจะแก้แบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้เลขสไลด์ที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่ง สไลด์ที่สองเป็นเลขสองก็กดลบออก เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวลาคุณตรวจคุณจะตรวจแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทีละเครื่อง พอเข้าใจไหมครับ แต่สิ่งสำคัญ ขอสไลด์แถมอีกสไลด์หนึ่ง รู้จักสไลด์แถมไหมครับ ที่สิบเอ็ด ให้คุณเขียนชื่อคุณนะครับ เพราะว่าเวลาตรวจมันต้องมีชื่อคุณเป็นคนสุดท้าย พอเข้าใจไหมครับ